นะครับเรือออกมาแล้วนะครับ รอบคัดเลือกนะครับ เที่ยวกลับสายน้ำนะครับระหว่างเรือเจ้าพ่อศรีวรราชนะครับร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับ เรือเทพมงคลชัยร่องน้ำสีแดงนะครับออกอัดฟัดกันหนักๆเลยนะครับ
บานี่มันก็หนีบานี่บานี่พูดเห็นว่า พูดตั้งรักมาเดียวมันหนีด่างไปบานี่คือกันกับเที่ยวเนี่ย
ออกอัดออกอัดฟัดกันหนักๆเลยนะครับ เจ้าพ่อศรีวรราชร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับ เทพมงคลชัยร่องน้ำสีแดงครับช่วงเข้าโค้งนะครับ
มันก็ใช่คือเก่า
ศรีวรราชเริ่มเห็นเริ่มโผล่มาแล้วนะครับ
มันตายมันก็ใช่แล้ว
เริ่มครบเริ่มเลี่ยมมาแล้วนะครับมงคลชัยนะครับเริ่มตะคุบได้แล้วนะครับ
สองคือเขาเขาต้องไปบอกไม่ต้องไปบอกเนี่ย
คู่ขี้สูสีนะครับคู่ขี้สูสีนะครับ
มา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 แดงมาแดงมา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 แดง มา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 เลยมาแดงมาแดงเฮ้ย โอ้ย มาแดงกันมามาแดงเฮ้ยไปเลยมาแดงเนี่ย
นะครับสรุปนะครับผลการแข่งขันนะครับรอบคัดเลือกรอบกับสายน้ำนะครับระหว่างเรือเทพมงคลชัยนะครับร่องน้ำสีแดง เรือเจ้าพ่อศรีวรราชร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับผลการแข่งขันนะครับเรือ เทพมงคลชัยร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ